สวัสดีค่ะ เห็นไหมเอ่ยนี่อะไร แก้มแดงอองตองแองแตงนี่ค่ะ บักม่วงน้อยนะคะ ถ้าคนอีสานเฮาถ้าบักม่วงน้อยสุกก็มักเอามา บายข้าว เหนี่ยงข้าว โบกข้าวนั่นเองค่ะ เฮ็ดจั่งใดนั้นก็คือ ไปเก็บบักข่า เอ๊ย <laughs> ไปเก็บบักม่วงที่มันหล่นมาเนาะเป็นเด็กน้อยคิดพ้ออยู่ครูทิพย์ ถ้าลมแรงแรงฝนสิตกแฮ่งมักไปท่าอยู่ใต้ต้นถือกะต่าถือกระบุงถือกระถุง เอ่อ ถือถุงเนาะค่ะ ไปนั่ง หล่นโคบๆเคบๆก็แล่นญาดกันแบบม่วนค่ะ แต่ว่านี่ก็คือครูทิพย์โชคดี นี่ฟ้าร้องมาอีกแล้ว เอ่อ มีคุณป้าที่แฟนเพิ่นมาซ่อมหลังคา หลังคารั่วนะคะ เพิ่นเอามาฝากแก้มแดงแดง แล้วก็จั่งมีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นพวก ที่ว่าลูกลูกหมู่ลูกนี่ล่ะค่ะเอามา หรือว่าลูกซื้อมาแต่ทางใดนี่ล่ะค่ะ พร้อมกับ หมู่ครูอยู่โรงเรียนให้มาเนาะค่ะ เป็นว่ามื้อเดียวกันให้มาซ้อนมันหลายเนาะค่ะ ครูทิพย์ก็เลยล้างเอาตัวแก้มแดงแดงนี่มาโชว์นะคะ นี่ตอนนี้ก็คือปาด ปาดให้เบิ่งนะคะ แต่ว่าที่ปาดให้เห็นงามๆนี่ จริงๆเขาแก้มแดงแก้มเหลืองซื่อๆแต่เขาสุกใหม่สุกคาต้นนะคะ เขาก็จะยังเปรี้ยวๆอยู่ ผู้มักเปรี้ยวก็บ่เป็นหยัง ถ้าผู้มักหวานก็บ่มอีกจักมื้อสองมื้อจั่งกินนะคะ อ่า ว่าแล้วครูทิพย์ก็เลยไปหม่าข้าวไว้นะคะ ปกตินั้นสิไปซื้อข้าวถุงอยู่ตลาดสิบบาทซาวบาท ครั้ง อุ๊ย ตาย้านแรงค่ะ ฟ้าร้องค่ะ นี่ค่ะ หน่วยนี้เป็นตากินอยู่ค่ะ ก็บีบเอา ในออกนะคะ ที่มันติดเนื้อไปก็ ก็นั่ง แหนในก็ม่วนคือกันค่ะ ให้มันเหลือแต่เป็นโบกนะคะ เป็นโบก ตามจริงคนอีสานบ่ได้เอิ้นว่าในบักม่วงดอกค่ะ เอิ้นว่าแกนนี่ค่ะ บักม่วงน้อยสุกมันก็จะเข้าแกนแบบนี้เนาะค่ะ เราก็จะปาดหัวมันแล้วเราก็บีบในมันออกหรือว่าบีบแกนมันออก แกนนี่ก็เอาไปแหนกินเนื้อได้อย่างแซ่บค่ะ โอ้ย ถ้าสมัยเป็นเด็กน้อยจนห้อยศอกพู้นล่ะค่ะ นี่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียว ตอนมาตอนแช่บ่เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ กำลังนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ใส่แก๊สอ่อนๆจักหน่อย มันจะคือกันกับนึ่งถ่าน ถ้าเราใส่แก๊สแรงนะคะ ไหม้ลามก้นหม้อขึ้นมานี่มันจะเฮ็ดให้ข้าวแข็งข้าวสุกไวเกินนะคะ อืม สุกแล้วนะคะ ตัดต่อมาบาดสุก นี่ครูบีบครูทิพย์ <laughs> ครูบีบ <laughs> ครูทิพย์บีบแกนมันออกกันเนาะค่ะ ก็เอาข้าวหม่องเข้าไปข้างในนะคะ ภาษาอีสานเราเอิ้นว่าบายโบกบักม่วงเนาะค่ะ ถ้ามือบ่ได้ถือกล้องข้างหนึ่งก็จะบีบบีบบีบเนาะค่ะ อันนี้ก็คือยัดเข้าไปข้างในให้เบิ่ง สมัยเป็นเด็กน้อยบ่ได้ใส่ข้าวน้อยส่ำนี้ดอกค่ะ ใส่แบบบักหลายเลยนะคะ อันนี้ก็เนียนไปเนียนมาเนาะค่ะ เนียน เอามาซิมเบิ่ง <laughs> ซิมเบิ่งค่ะ เออ อ่า เออ นี่ เฮ็ดให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะนี่ จับกล้องดีๆก่อน ถ้าแม่นอันมีขากล้องก็สิตั้งขึ้นให้เบิ่งนะคะ ก็จะเนียนจั่งซี้ล่ะ เนื้อมันก็จะมาคลุกใส่กันกับเนื้อ เนื้อบักม่วงก็มาผสมกับข้าว มันก็จะเละๆกลมกล่อม มันคล้ายๆเราเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าคนอีสานเราเนาะกินง่ายอยู่ง่าย บักม่วงน้อยนำไร่นำนายามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยก็ปาดบักม่วงน้อย ก็บีบแกนบีบในมันออก ก็เอาข้าวลงไปหม้องใส่ก็กินแค่นั้นค่ะ นี่ อร่อยนะคะ เด็กๆสมัยเป็นเด็กน้อยมัก แม่บ่ใส่ข้าวน้อยส่ำนี้เด้อค่ะ แม่สิใส่จนเต็มเลยนะคะ แล้วก็บีบเข้าปาก อืม เลยนะคะ แซ่บค่ะ นี่ จะเฮ็ดแบบนี้เรื่อยๆ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยบีบกินเบิดแล้วก็ยังบ่สะใจนะคะ ก็เอาข้าวลงผสมบีบกินอีก เผลอๆยำฮอดเปลือกมันกินอีกพู้นใด เนี่ยนะคะ ก็ทำแบบนี้ล่ะค่ะ นี่เฮ็ดให้เฮ็ดคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เราเนาะ สมัยแต่กี้ ความยากจนพ่อแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะคะ ออนซอนเพิ่นส่งครูทิพย์จนได้เรียนเป็นครูเนาะค่ะ บาดครูทิพย์มีลูกสามคนนะคะ พยายามส่งลูกให้เรียนจบนี่ก็คือยากคือเมื่อยแท้ หรือว่าเราแรงเดียวบ่เนาะค่ะ นี่เรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องอุทาหรณ์ให้ทุกผู้ทุกคนคิดเนาะค่ะว่า การที่พ่อแม่ม้างเพครอบครัวเนาะค่ะ ถ้าแม่บ่เป็นหลักพ่อบ่เป็นหลักไว้ ลูกก็ขาดที่พึ่งที่เกาะ ต่อให้แม่เข้มแข็งพยายามดูแลลูกส่ำใดคือจั่งครูทิพย์นี่นะคะ แต่ อ่า ก็ ก็บ่ได้เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วครอบครัวที่อบอุ่นมีพ่อแม่ลูกอยู่นำกันน่ะดีที่สุดค่ะ บักม่วงน้อยบายโบกนี่ครูทิพย์มักจับอกจับใจเลยค่ะ กินแซ่บนะคะ ยอมลงทุนมาข้าวนึ่งข้าวเฮ็ดกินนะคะ แล้วก็จะกินแบบนี้ โอ้ย ไปอีกโดนจนบักม่วงเบิดละค่ะ กินบ่แม่นเทื่อละน้อยๆเด้ครูทิพย์เอาเทื่อละเป็นสิบลูกซาวลูกพู้นนะกินนะ นะคะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ข้าวเหนียวบายโบกบักม่วงค่ะ บักม่วงน้อยแก้มแดงค่ะ ปาดขวนปาดจุกออก บีบเอาแกนเอาในออกนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวหม่องเข้าไปทั้งในบักม่วง บีบบีบบีบคั้นให้เข้าคลุกเข้ากันกับเนื้อบักม่วงนะคะ มันก็จะอร่อยกลมกล่อมเหมือนกับเรากินข้าวเหนียวมะม่วงนั่นแหละค่ะ วิถีชีวิตง่ายๆของชาวอีสานนะคะ มีอะไรแก้ขัดและเพิ่มพลัง พอหอมปากหอมคอคนอีสานก็มักหากินนะคะ กินกุดจีแมงกีนูน กินไข่มดแดง โปรตีนชั้นยอดนะคะ แม่กับบักม่วงน้อยล่ะค่ะ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆปาดปึ๊ดนะคะ ใส่ผ้าอีโต้ปาดพร้อมพุ่นล่ะค่ะ ปาดออก ลางเทื่อก็บ่ปาดนะคะ อัน อันนี้คือนี่นี่เฮ็ดให้เบิ่งว่าตอน ตอนอันสมัยแม่เฮ็ดให้ใส่ข้าวหลายแบบนี้ล่ะ เฮ็ดให้ลูกเพิ่นก็สิวางไว้วางไว้ ครูทิพย์ก็จับไปเนียนๆแล้วก็กินกินกินแข่งกันกับอ้ายเอื้อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอาออก เอาออกแบบนี้นะคะ ก็บีบ บีบจั่งซี้นะคะ ก็ให้แกนให้ในมันออก บาดครูทิพย์กับอ้ายก็สิจ้องแกนมันเด้ค่ะ ในบักม่วงนี่ก็เอาไปแห้นกินเนาะค่ะ เหลือเป็นผงแบบนี้ก็เอาเข้ามาเนียงนะคะ หรือถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ก็แม่ก็สิปาดฝานแบบนี้ให้กินนะคะ ก็แบ่งกันคนละซีก ลูกซีกหนึ่ง ลูกซีกหนึ่ง แกนแม่ก็เอาไปแห้น แต่บางคนหรือครูทิพย์นี่ก็มักขอแม่ว่าเอาแกนเด้อ คันซั้นก็ใช้มือสีกเอาแบบนี้นะคะ สีกเอาแบบนี้นะคะ ไปเก็บปั๊บก็สีกกินคาต้นเลยนะคะ นะคะ ก็เอาดูดปากเลย จะสาธิตการกิน <laughs> สาธิตการกินแต่บ่ให้เห็นดอกค่ะ เนี่ยสิแต่ว่าสิโชว์ให้เบิ่งนี่ค่ะ ก็ดูดกินแบบนี้แหละค่ะ ดูดกินจนเบิดกะ บางถ้ามันลูกน้อยแหน่ แกนน้อยแหน่ก็อมฮอดในฮอดแกนมันไว้เนาะค่ะ
แซ่บๆนำครูทิพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ